4018 SP สวยๆนะครับอ่ะคันนี้ส่ง FC จังหวัดเลยนะครับ ก็ขอบคุณ FC จังหวัดเลยมากๆนะครับ รถสวยๆขึ้นรถบรรทุกแล้วนะครับ ก็อ่ะรวยๆเฮงๆนะครับ เอารถไปใช้งานนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับอ่ะส่วน FC ท่านไหนลูกค้าท่านไหนนะครับ อยากได้รถสวยๆนะ มีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะครับวันนี้จะไปมุมไหนดีอาจจะไปมุมยันมานะครับไปจะไปมุมยันมานะครับ ยันมาแล้วก็มีหลายรุ่นหลายขนาดให้เลือกนะครับ ถ้าเป็นยันมาโซลิดนะเรามีขนาด 50 แรง 75 แรง แล้วก็ 105 แรงนะครับอ่ะเงินดาวน์สำหรับตัวโซลิดนะครับก็มีตั้งแต่ 30,000 50,000นะครับมี 30,000 50,000 ขึ้นไปนะครับแล้วก็เป็นตัวYM นะครับแล้วก็ EF 514นะครับอ่ะเริ่มต้นด้วย EF 514ดีกว่านะครับรถมีเยอะมากเลยยังไม่ได้ค่อยได้รีวิวเลยครับ FC ที่อยากได้ EF 514นะครับเรามีหลายขนาดหลายราคาเอ๊ะหลายสภาพหลายราคานะครับให้ FC ให้ลูกค้าได้เลือกกันนะครับอ่ะ EF 514อ่ะราคาเริ่มต้นที่ 295,000 บาทนะครับยางใหม่ๆ ตัวสวยๆนะครับอ่ะ295,000 บาทนะครับมีราคานี้อยู่ 1 2 3 3 คันนะครับมี 3 คันนะครับแล้วก็มี ราคาที่แพงขึ้นมา 330,000 แล้วก็ 360,000 บาทนะ 360,000 บาทสำหรับตัว EF 514ต้องใช้เงินดาวน์อยู่ที่ 40,000 บาทนะครับต้องใช้เงินดาวน์ที่ 40,000 บาทนะไอ้2คันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ สองคันนี้เพิ่งเข้ามา360,000นะครับยังไม่ได้เก็บงานเลยยังไม่ได้ใส่ท่อเสียยังไม่ได้ใส่หน้ากากชั่วโมงงานอยู่ที่700ชั่วโมงงานนะครับคันนี้อยู่ที่700คันนี้อยู่ที่ 1,200 นะ ลูกค้าดาวก็ดาวอยู่ที่40,000 บาทขึ้นไปนะครับผ่อนได้5ปีนะครับ ค่างวดก็ถือว่าไม่หนักนะครับ อยู่ที่ประมาณถ้าดาวสัก50,000ก็ส่งอยู่ประมาณ 60,000 กว่าบาทนะครับมีงวดย่อยอีกเดือนละ 2,000 แล้วก็มี39แรง39แรงก็2คันนะนี่พยายามถ่ายให้ดู รถทุกคันของเซลล์อ้วนจะเช็คให้พร้อมใช้นะครับเช็คให้พร้อมใช้ สำหรับกลุ่มยันมาก็จะมีรับประกันให้ด้วย3เดือนนะครับมีรับประกันให้ด้วย3เดือนนะครับ72แรงมี2คันนะครับ1 2ครับ72แรงมี2คันนะครับ ราคาก็อยู่ที่ 495,000 บาทนะครับใครชอบ72แรงนะครับก็ ดาวที่ 50,000 บาทเหมือนกันนะครับ มาสำหรับกลุ่มฟรีดาวน์นะครับหลายท่านก็ชอบถามหากันยันมาฟรีดาวน์ยันมาฟรีดาวน์ <laughs> จัดไปนะครับ ยันมา YM 351 YM 357 จะมีทั้งโปรฟรีดาวน์และก็โปรดาวน์ 20,000 30,000 คันแรกเลยคันนี้นะคันนี้จะไม่ใช่ฟรีดาวน์นะครับเป็น YM 357A นะครับขายอยู่ที่ 490,000 นะ 490,000 ลูกค้าต้องดาวน์ที่ 30,000 นะครับ แล้วก็ ไปทางไหนดีเยอะเลยนะครับรถนะครับก็ สำหรับกลุ่มฟรีดาวน์ก็คือกลุ่มที่มีส่วนลดให้สูงสุดถึง 50,000 หรือ 60,000 บาทนะครับอย่างเช่นคันนี้นะครับก็357 เหมือนกัน นะครับแต่มีส่วนลดให้ 50,000 บาทก็ดาวน์ที่ 10,000 บาทอย่างนี้นะครับ หรือบางคันมีส่วนลดให้ 50,000 บาทก็จะเป็นโปรฟรีดาวน์เลยก็ได้ครับอย่างคันนี้นะครับมีส่วนลดให้ 60,000 บาทก็จะเป็นโปรฟรีดาวน์ได้เลยนะครับเป็นรถแค่300 ชั่วโมงเองนะครับ ใครมองหาอยู่500 ชั่วโมงนะครับโทษทีนะครับ ก็จะเป็นโปรฟรีดาวน์นะครับคันไหนมีส่วนลดน้อยลงมาก็จะต้องดาวน์ 10,000 20,000 นะครับ มีล้อโตด้วยนะครับล้อโต ล้อโตก็คือ YM 357A นะครับตัวที่มีขนาดล้อหลังที่อ้วนนะครับ มีเวทของล้อหลังด้วยนะครับแล้วมีรถที่มีเวทของล้อหลังด้วย3คันนะครับราคาอยู่ที่ 470,000 480,000 490,000 นะลูกค้าดาวอยู่ที่ 40,000 50,000 นะครับดาวอยู่ 40,000 50,000 นะกลุ่มล้อโตนะครับ ครับแล้วก็มาถึงนี่เลยนะครับEF 514นะครับ E เอาโทษทีนะครับ50แรงนะครับมาถึง50แรงคูโบต้าตัว XP นะครับ XP แล้วก็มีหลายราคาให้เลือกเลยนะครับราคาก็อยู่ที่ 430,000 440,000 450,000 นะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับลูกค้าก็เข้ามาเลือกเอานะครับมี 1 2 3 10 กว่าคันนะครับมี10 กว่าคันนะครับ สนใจคันไหนอยากได้คันไหนก็เข้ามาเลือกเอาได้นะครับ 094-706-4430 นะครับรถแทรคเตอร์มือ2เยอะที่สุดแล้วก็เยอะมากๆตั้งอยู่ในจังหวัดเลยนะครับอยู่ที่อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับ มีสินค้ารถแทรคเตอร์นะครับให้เลือกซื้อเงินสดในราคาพิเศษแล้วก็ให้เลือกซื้อใน เงินผ่อน นะครับ ก็มาเลือกเอานะครับมาเลือกเอา ถึงไหนดีเดินมามุมนี้มั่งนะครับเดินมามุมนี้มั่งนะครับเผื่อ FC อยากได้ คันใหญ่ๆนะครับใหญ่ๆก็รีวิวหลายรอบแล้วล่ะแต่ก็อยากรีวิวอีกนะครับ M88 นะครับดาวที่ 100,000 บาทนะใครมองหาอยู่ซื้อเงินสดก็มีส่วนลดให้ 50,000 M95 อันนี้ขายแบบเงินสดเลยนะครับ 545,000 ลูกค้าไม่ไกลมากลูกค้าคุยถูกใจมีส่วนลดให้ 20,000 30,000 40,000จะลดเท่าไหร่กันดี <laughs> เดี๋ยวลดให้กันละกันนะครับ ลูกค้าสนใจก็เข้ามาดูนะครับ ยางสวย 4 เส้นด้วย ส่วนลดก็ถือว่าจะลดให้เยอะๆนะครับ ให้ถูกใจ FC เลยนะครับ นิวฮอลแลนด์นะครับ TT 3.50 นะครับ คันนี้ขายอยู่ที่ 490,000 บาท ก็ลดให้ 40,000 บาทนะ ก็จะคิดกับลูกค้าอยู่แค่ 450,000 นะครับลูกค้ามีเงินไม่ครบมาคุยกันนะ 5310K นะครับ 5310K 290,000นะครับส่วนลดเดี๋ยวมีให้นะ ใครที่อยากได้รถที่ราคาถูกๆหน่อยก็จะมี ตัวรถเก่าญี่ปุ่นนะครับ เก่าญี่ปุ่นตีเทิร์นเข้ามานะครับ ขายอยู่ 45,000 แล้วก็ 25,000นะครับ 25,000 คันนี้ 45,000 คันนี้นะ มีบุ้งกี่ด้วย เอาไปตัก พืชผลทางการเกษตร เอาไปใช้งานรวมๆได้เลยนะครับ ก็ใครสนใจก็เข้ามาเอานะครับ5 32 แรงแล้วก็ 22 แรงนะครับ เดี๋ยวนะกลุ่มรถถูกๆนี่ไง ตีเทิร์นเข้ามาเมื่อวานนี้ครับเมื่อว่า4-5 วันแล้วล่ะพูดผิด40 แรงนะครับ 260,000 บาทนะครับเดี๋ยวเก็บงานรวมๆให้เก็บสีรวมๆให้ก็สวยแล้ว แล้วก็ 47 แรงครับ 260,000 บาทเหมือนกัน มีด้านหน้ามีผันหลังนะครับเดี๋ยวเก็บงานรวมๆให้ก็สวยเหมือนกันนะครับ งบประมาณไม่เยอะก็ซื้อกลุ่มนี้ได้นะครับ แล้วก็ M85 นะครับ M85 ก็ มีอยู่ 3 คันนะครับ 590,000นะครับเดี๋ยวส่วนลดเดี๋ยวดูให้อีกทีนึงนะครับ 094 706 4430 นะครับดีเยี่ยมแทรคเตอร์ศูนย์จำหน่ายรถแทรคเตอร์มือ 2 ที่ เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ อยากได้คันไหนอยากได้สภาพไหนก็ทักทายเข้ามานะครับ L4018 ก็มีอยู่ตอนนี้เหลืออยู่ 3 คัน MU57 ก็มี 2 คันนะครับ คันนี้ 690,000แล้วก็มีคันหนึ่ง620,000นะครับ สนใจคันไหนก็โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ วันนี้ก็จบคลิปประมาณนี้นะครับ ขอบคุณ FC ที่ดูคลิปนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่ติดตาม รวยๆเฮงๆนะครับ รวยๆเฮงๆนะครับ ขอบคุณครับ